สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิร์ดสุขุสุคนสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับทุกคนเอ่ยมื้อนี้บ่าวหลั่งสิมาถ่ายชีวิตการทำงานของบ่าวหลั่งกับบ่าวอิ๋วในแต่ละมื้อพี่น้องก็คือว่าการส่งน้ำแข็งล่ะฮะพี่น้องนะอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องนะว่าใช้ชีวิตแนวใดแรงงานลาวเฮามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยจังซี่นะพี่น้องนะคือบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้เด้บางคนพี่น้องคนลาวเพิ่นก็บ่เคยเห็นนะสิเฮ็ดงานอยู่ไทยเป็นแนวใดบางคนเพิ่นบ่เคยมานะนี่แหละคนเบิ่งกล้องหลังชีวิตของแรงงานลาวพี่น้องเอ้ยอยู่ในประเทศไทยบ่าวยูสวัสดีครับบ่าวยูสวัสดีครับอ่านั่งลงแน่นะให้เพิ่นเห็นน่ะ
ต่ำโพดว่าลังเอาขึ้นอีกลังหนึ่ง
ฮะ
สามลังคุณ
บ่เอาขึ้นเอาขึ้นขาตั้งกล้องได้เด้
เออ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
บ่าวยูสวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี บาลังวัดสิบคนทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้มาขอกับไปอีกบาลังคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดงานคือเก่ามื้อนี้เนาะบาลังเนาะ
แม่น เฮ็ดงานคือเก่ามานี่ครับ
ไปได้บาลังไปอยู่เมื่อบ้านเมื่อไงเฮ็ดงานบ่ก็บ่ยี
โย่เมื่อยแล้วเนาะมันมื้อมีงานหลายนะแต่ว่าเดือนมันก็บ่ค่อยหลายดอกเพราะว่ามันเป็นปีใหม่แน่นะ
บ่ ไม่นะกลับบ้านมันบ่
ปีใหม่ แม่นบ่อยู่ตัวว่าซั่นเมื่ออันสิบมื้อสิบมื้อหรือว่าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าซั่นชาติคนชาติเดือนกว่าอ้าวตัวคักกันแน่นี่
ก็คิดว่างานออนไลน์แล้วคืออยู่ก่อน
โทรหาก็บ่รับอีกได้ตัดสายทิ่มไม่ได้โทรหานะก็เออบ่ยอมเว้านำอีกได้ว่าหมู่สิบ่ถามมันนี่ยังไง
มาบ่ได้นะ
เออมาบ่ได้อะตัดสายทิ่มอีกโอ้บ่อยู่นี่คือโหดแท้ว่ะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งให้บ่าวอิ๋วก่อนพี่น้อง
นี่ก็เมื่อบ้านอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเมื่อบ้านยังฮอดลูกก็อยู่น้ำลูกก่อนก็เลยบ่ได้มาน้องเอ้ย
มาแบบอยู่ในสนุกตะก้อนสินะนี่แหละพี่น้องชีวิตการส่งน้ำแข็งบ่ลั่งก็คือแบบว่าบางเทื่อน่ะเพื่อสิฮอดร้านค้าก็จากที่เราเมื่อยๆอยู่เราก็นั่งเซาเมื่อยไปจั่งซี้เนี่ยก็เซาเมื่อยไปได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้องแต่เพื่อสิฮอดร้านค้ามันก็อีกไกลบางเทื่อรถติดแหน่จั่งซี้นะทุกคนนะมันบ่ได้คือกัน
ลัง
ว่า
ที่เอาไปนั่นหรอหน่อยนะ
บ่บ่
เฮ้ยข้างในเลยนะสามสี่คนสั่น บ่ได้มานะ
บ่ได้ไป
อยู่กับเมืองบ้านอยู่กับอะไรไปลิ้นไปเที่ยวบ่ได้ไปเที่ยวลูกโทรน้ำตลอด
เออ
โทรน้ำกลางคืนโทรน้ำ
ลูกโทรนำตลอด
อ่าบัดแม่นะบ่โทรได้ลูกบ่โทรแม่น่ะ
โอ้ บ่
พ่อแล้วลูกโทรสองสามครั้ง
เป็นจั่งใดเมื่อบ้านเราหนาวบ่
อ่าน้ำประมาณนี้แหละซ้ำนี่เลย
หนาวส่ำนี้บ่ได้หนาวปานใดแม่นบ่ลมนี่แรงบ่ลม
บ่น้ำลมบ่มีลมลมบ่แห้งลม
เป็นจั่งใดบ้านเราจากว่าบ่ได้เมือหลายปีจั่งซี้ได้แบบว่าเราเมือแล้วนี่มันคือเก่าอยู่บ่หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายสิ่งหลายอย่างอยู่
เปลี่ยนแปลงใหม่เลย
โอ้
เออทางงามแต่ถนนทางงาม
เริ่มงามขึ้นแล้วบ่
แม่น
โอ้
แต่ในเมืองจนลงไปน่ะ
อะ
เอาเปลี่ยนใหม่หมดแบบใหม่
เพราะว่าแต่กี้น่ะมันมันบ่ได้แม่นแบบนี้แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้เอาครึ่งหนึ่งนะครับเจ๊
เปลี่ยนใหม่แล้วฝรั่งเลยมีจอดลงทาง
นี่แหละพี่น้องการทำงานบ่าวหลั่งกับบ่าวอิ๋วบางเทื่อน่ะก็ขี่รถไปจั่งซี้เนี่ยเห็นผู้สาวก็แซวไปธรรมดาแหละพี่น้องแซวไปซื่อๆจั่งซี้สิมักก็เป็นไปบ่ได้ดอกเรามีเมียแล้วเขาย้านเขาบ่มักแซวพอม่วนพอหัวไปจั่งซี้นะพี่น้องนะก็เฮ็ดงานส่งน้ำแข็งเนาะพ้อหลายคนจั่งซี้มีหมู่หลายคนแหน่หลายสิ่งหลายอย่างนะ
แต่นั่นได้ฝรั่งเลย
คือแบบว่าเราส่งน้ำแข็งไปจั่งซี้นี่แบบว่าเพื่อเราสิฮอดร้านค้านี่เราเซาเมื่อยได้หลายเติบแม่นบ่
แม่น
แล้วบัดนี้บ่าวอิ๋วน่ะเคยแซวผู้สาวแหน่บ่ถามหน่อยดู
อึ เอาแล้ว
แซวผู้สาวสมมุติว่าอ่าผู้สาวขี่รถถีบผ่านขี่มอไซค์ผ่านคนงามๆนี่แซวบ่
แล้วแล้ว
โอ้แต่ว่ารู้คิดในใจอยู่บ่ว่าเขาสิมักเราบ่หรือว่าอั่นคิดไว้แล้วว่าเรามีเมียแล้วเขาบ่มักเราดอกคิดไว้แล้ว
เซลกันละหน่อยแล้วมึงเบิ่งมึงมึงมึงคนก่อนเฮาจังเซลก็ได้
แซว ว่าว่าเขาสิลิ้นนำเราบ่จั่งซี้บ่
เขาจะหยอกเฮาบ่เขาสิเฮาบ่
อ๋อ
แต่ว่าไผบ่หยอกกันน้อยไปแล้วเสียหน้าแล้ว
โอ๊ยบ่ได้ <laughs> บ่อยากกล้าแล้วเนาะ
อ่าเฮ็ดเวียกไปพร้อมกับเบิ่งแซ่ผู้สาวไปพร้อมกับมันก็ม่วนนิดนึงมันก็บ่เมื่อยนิดนึง
ม่วนแน่เนาะ <laughs> มันก็บ่ม่วนบ่เมื่อยปานใดเดะจากที่แบบว่า
เนาะ บ่เมื่อยปานใด
เฮ็ดงานไปก็แนมเบิ่งผู้สาวบางเทื่อก็ผู้สาวงามๆจั่งซี้นะโอ้มีกำลังใจอยู่ใด
เห็น เห็น เขายิ้มซื่อก็ดีใจแล้วนะเฮาม่วนแล้วนะ
<laughs> บ่เมื่อยแล้วติ
บ่เมื่อยแล้ว
โอ้นี่แหละ
มีแฮงแหละ
ว่ากำลังใจแต่ละคนบ่ได้คือกันเนาะ
แม่น
บางคนก็แบบว่าเมียให้กำลังใจนี่ก็มีแรงอะบางคนก็แบบว่าให้แนมเห็นผู้สาวจั่งซี้ก็มีแรงอะ
แฮงเฮ็ดงานไปพร้อม
ความสุขแต่ละคนบ่ได้คือกันเนาะ
เว้าไปพร้อมม่วน
เออแต่ละคนบ่ได้คือกันนี่แหละเพิ่นเว้า
ใจเฮ็ดเวียก บางเทื่อเฮ็ดงานแต่หม้องเก่าก็เครียดได้เมื่อยเดะเฮ็ดงานแต่หม้องเก่าบ่ได้ไปไสอะนะ
เครียดแล้ว คันคันคือเรานี่ว่ายังว่าบางเทื่อน่ะจากแบบว่าส่งน้ำแข็งยังว่าไปร้านนั้นร้านนี้ไปสนามบินน้ำแหน่แถวนั้นไปรับเอาน้ำแข็งแหน่บ่ได้มันน่าเบื่อเออแม่นบ่
แม่นๆๆมันก็โล่ง
เออ
มันโล่งแบบนั้นเลยนะ
คันนั่งแต่อยู่บ่อนเก่าน่ะ
คลายเครียดเออ
นั่งแต่อยู่บ่อนเก่าน่ะมันน่าเบื่อ
เออน่าเบื่อ
<laughs> นั่งอยู่บ่อนเก่าบ่ได้ไปไสหั้นนะมันมันจักว่าบ่คักในโตหั้นนะคือบ่ล่ะ
ตลาดตลาดแหละไปเรื่อยเห็นแต่ผู้สาวเห็นไปได้ก็เห็นนำ
เออ
เห็นหมดรถแล่นต่างๆก็เห็นไปเรื่อยตลอดเลย
แม่น มันก็ม่วนไปแบบหนึ่งนะพี่น้องนะ
ม่วน สบายใจไปทางนี้ แต่บ่มีอยู่กลับไปนี่ก็เดือนหนึ่งก็ยังมาเฮ็ดงานหม้องเก่าอยู่เป็นหยัง
เออ
แกเพิ่นใจดี
เพิ่นใจดีเป็นหยังวะอยู่เออ
เพิ่นบ่ บ่อีว่าเขาแก่เพิ่นสิให้ในเมื่อสิมื้อแล้วอยู่เดือนหนึ่งบ่ได้ให้บ่ได้ว่าจะค้ำซ้ำ
บ่ฮ้ายเพิ่นบ่ฮ้ายเพิ่นมีเหตุผล
นะ ว่าสิให้ว่าเมื่อสิมื้อนะ
แม่น
แล้วบ่ได้ให้เด้อว่ะ
เอาเท่าใดบ่ยี่อย่างละครึ่งบ่ บ่าวยี่พี่น้องบ่าวยี่เพิ่นขี่มอไซค์มื้อนี้ทุกคนเอ้ย ฮะ เอาบ่นี่ใช่ใช่บ่นี่ นี่แหละพี่น้องก็คือว่างานน่ะแบบว่าเรารู้หน้าที่งานแล้วมันก็บ่ได้ยากทุกคน มาตอนแรกมันก็สิยากไปหั้นแหละเพราะว่าอิหยังไผบ่มีไผแบบว่าเป็นตั้งแต่ท้องแม่ดอกพี่น้องมันก็ต้องแบบว่าได้สอนซะก่อนจั่งซี้นะคือบ่าวหลั่งมาแรกแรกมันก็ยากอยู่แต่พอโดนไปโดนไปเราสิเป็นจั่งซี้มันก็บ่ได้ยากทุกคน แล้วเราสิคิดว่า งานแบบนี้หั้นจิ๊บจ๊อยเลยทุกคนบ่ได้ยาก เดี๋ยวตอนนี้ยังท่าบ่อยู่ไปเก็บเงินก่อนพี่น้องเก็บเงินอยู่ร้านค้านะ ค่ามันเป็นเก็บเก็บเงินค่าน้ำแข็งทุกคน เดี๋ยวกำลังสิเติมน้ำแข็งไว้
<sighs> ไปสมองออกวันหลังเลยแล้วก็ดีเมื่อนี่ยามผ่อนนี่ดีเมื่อได้นี่
ดีแล้วเนาะ มันก็เพื่อสิฮอดร้านค้าแหน่ รถก็ติดแหน่จั่งซี้นะ
นั่งแน่นั่นแน่นะ เมื่อบ้านก็มาก็สิกันคืนหมู่แล้วมาเฮ็ดเวียกมื้อแรกก็คือกันคืนนึงแล้วมื้อโดนเนาะมื้อโดนโพดบ่หลายสิมื้อเมื่อเมื่อเดือนหนึ่งเนาะก็สิกันคืนแล้วเฮ็ดงานก็ได้มื้อแรกก็ได้
เขินๆนะผม อา เขินๆติ
เออมื้อแรกมื้อสอง
เฮ็ดคือบ่ชินจั่งซี้บ่
เออมันตื่นเต้นนะนะ
อา
แต่เขินๆแหน่นิดนึงบัดนี้ก็เริ่มเริ่มลืมไปแล้วบัดนี้ก็
เริ่มหนาวแล้วนี่ข้อยว่านี่อยู่กรุงเทพแล้ว ปกติแรกแรกยังบ่ได้หนาวปานนี้นี่เริ่มหนาวเริ่มเย็นซี้แล้ว
เออ
น้ำแข็งก็ขายได้แหน่บ่ได้แหน่แล้วบางเทื่อ
แข่งกันขายบ่ค่อยได้หลายขายบ่ค่อยดีปานใดนะ
อา
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งน้ำแข็งบ่ละลายก็บ่บ่บ่ได้เสียหายหลายนะแบบนั้น
อา
เพราะว่ารถเรามันเป็นรถแบบนี้เอาผ้าปิดเอาไว้เชื่อนะบ่ล่ะ
คือ มันบ่แม่นว่ารถ รถเราบ่ตู้ทึบเลย
เอ่อแบบตู้ทึบรถน้ำแข็งนั่นแหละอ่าก็ดีอย่างหนึ่งเขาเอามาหน่อยเราขายได้ส่ำส่ำส่ำเราเอามามันก็เหลือก็บ่เป็นหยังเพราะว่าน้ำแข็งมันบ่ละลายเด้เพราะว่าบ่คือแดดในบัดหลังเขาเติมเขาตักเติมอยู่ได้มื้อหนึ่งเป็นกระสอบบ่ได้เติมซากกระสอบบ่ได้
บ่แม่น โย แนวมันแหล้วเฮ้ย
มันเลยเสียหายหลายเด้อขายก็บ่ได้
ออกจากหมู่บ้านแล้วพี่น้อง หมู่บ้านสองระยะสามนะฮะทุกคน กำลังจะไปส่งที่หมู่บ้านประชาชื่นหรือว่าตลาดยะโม
นี่รถติดเนี่ยบัดหลังเนาะรถหลายนี่เนาะ
บ่าวอิ๋วสะกิดให้บาลังเบิ่งผู้สาวเมื่อกี้นี่ฮะ โอ้ บ่าวอิ๋วน่ะบ่ได้ง่าย ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ยังอั่นสะกิดให้เราเบิ่งผู้สาวอยู่คนไม่เลิกดอก
อันนั้นดอกอ่ะอากาศเย็นก็ดีนิดนึงฝรั่งเลย
แนวมันได้อากาศเย็น
มันยัง อากาศเย็นนี่มันยังดีเลยมันดังรู้บ่
อา
รู้บ่
ว่าจั่งใด
เราตอบว่ามันยังดีอากาศเย็นดี
บ่รู้
<laughs> ฝรั่งยังยังยังประสบการณ์บ่หลายมันสิบอกให้แล้วมันยังเย็นดีจังได
อา
มันบ่ฮ้อน <laughs> แม่นบ่เอา
ตอบตอบแบบงงๆเลยบัดนี้โอ๊
แม่นบ่ แม่นบ่แหละ
ฮะ ตัวประกอบ
เย็นกูเอา
ของวัด
มาครับแน่แม่นบ่มีว่าน่ะเย็นนิดนึงเย็นอะไรมันบ่ฮ้อนนะได้มาหามาเนี่ยมามาเพิ่งเติมได้มาช่องอาทิตย์สามทีได้ดิที่เมื่อได้ดิเดี๋ยวมาฮอด
โย หลายนาทีเติบแล้ว
ไป
เนี่ยทุกคนมาลงร้านค้าพี่น้องนะร้านตามสั่งนะพี่น้องนะแล้วแบบร้านขายของชำอะนะพี่น้องนะนี่กระสอบเดียวหนึ่งหรอกทุกคนบ่ได้หลายมื้อนี้เพิ่นเอานะ อ่าเนี่ยวิธีแบกอ่าว่องไวเด้อพี่น้องเอ้ยคนแบบว่าเป็นแล้วนะแบกน้ำแข็งเก่งนะมันก็ว่องไวมันบ่ได้ยากคือว่าน่ะไปลงปุ๊บเทปั๊บแล้วก็เก็บเงินส่ำนั้นพอเพราะว่าน้ำแข็งนะเราต้องลงให้เต็มให้ลูกค้าสิพี่น้องนะแล้วก็น้ำแข็งในกระสอบเราก็ต้องเติมเต็มๆจังซี้ลูกค้ามันก็สิได้พอใจจังซี้สมมุติว่าเอาน้ำแข็งมามันละลายแล้วเราบ่เติมให้เขาจังซี้เพิ่นก็สิว่าให้ได้ทุกคนเราต้องเติมเต็มๆราคาห้าสิบห้าบาทนะเห็นบ่เงินน่ะเพิ่นมาวางไว้ปั๊บโลดเราก็มีจับปั๊บให้ทุกพี่นะเราก็ไปต่อเลยส่ำนี้งานน่ะบ่ได้ใช้อิหยังมากมายบ่ได้แบบว่าคิดอิหยังมากมายนะงานน่ะสบายสบายแล้วก็เถ้าแก่เพิ่นใจดีอีกอย่างหนึ่งก็ได้น่ะอ่ายื่นให้เถ้าแก่น่ะอ่า <coughs>
บลังเลยเป็นคนแบงเป็นคนยกก็ไว้ได้บลัง
อ่า
แต่อยู่มานี่ไว้เนาะแบบว่าสามคนสองคนอยู่รถนี่ไว้เนาะบลังเนาะ
งานเรานั่น อ่ะ ไว้แล้ว งานเราน่ะแบบว่าแบบนี้เนาะเฮ้ยเนาะคือแบบว่าบ่ลังเติมไว้ปึ๊บนะบ่อิ๋วแบกลงไปปึ๊บเทปั๊บนี่เงินเพิ่นมาป้าว่าป้าไว้เลย
แม่น
เราเก็บเอาปึ๊บเราไปยื่นให้ลูกพี่แล้วก็ไปส่ำนั้นซื่อ
เขาเล่นงาน
บ่ได้แม่นว่าคือแบบในร้านอาหารได้ใช้สมองนั่นนั่นนี่เนาะ
บ่แม่นเฒ่าแก่สิมาลงมาสอเฮาได้บ่มีใด
บ่มี <laughs> คือแบบว่า
มีแต่ขับรถซื่อๆ
เออเราเฮ็ดเองเลย
ถ้าเก็บเงินอย่างเดียว
เออ
ไม่ได้งาน
เราลงเองเก็บเองเลยเงินก็ได้เออสบายงานแบบนี้พี่น้อง
เองเลย มีแต่เพิ่นทอนเงินให้ลูกค้าแล้วทอนทอนเท่าใดก็บอกเพิ่นนะ
เออ อีกอย่างหนึ่งก็เถ้าแก่มันใจดีอีกได้อีกอย่างหนึ่งก็ได้
เบาอยู่เมื่อบ้านเราเว้าว่าเจ้าสิให้มาน่ะแล้วคนบ่เว้าซ้ำเอ้ยแต่ว่าเอ้ยเอ้ยมึงทำไมไม่กลับนานจังว่าไหนบ่บอกกันเชื่อเวลาบ่เว้าได้เออ
โอ้ย บ่เว้าบ่เว้าบ่เว้าเลาบ่เว้า
บ่แม่นคนมักเว้าแต่แกเป็นคนใจดี
เลาบ่แม่นคนมักเว้านอกจากว่าอยากร้ายสุดๆพู้นแหละเลาจึงร้ายนะเถ้าแก่ก็ได้
เว้าแล้วเว้าเทื่อเดียวบ่แม่นสิเว้าโอ้ยสิเว้ากลับไปได
เว้าเทื่อเดียว เออบ่แม่นว่าเป็นคนแบบว่าเว้าซ้ำซากจั่งซี้บ่แม่น
แม่นๆ
ป๊าสาวอยู่พู้นสาวนักเรียน
ฮะเราบ่ได้มาสอนเฮาอีใดโอเค
เนี่ยบ่พี่น้อง ตามถนนใหญ่เนี่ยก็คือลงร้านค้าร้านเดียวนั่นบัดนี้ก็เข้าหมู่บ้านแม่นบ่
แม่น
หมู่บ้านพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี่โอ้ฝนป้ายป้ายทั้งหมดแล้วนี่นี่พี่น้อง
บ้านเนี่ยแต่ไปมาถ่ายกับบ่ล่างเลยมี
ตอนแรกๆเนาะ
มีไผอยู่นี่เด้ไผอยู่ข้างล่างเนี่ยบ่ล่างแต่ว่าบ่ได้เข้ามาโดนเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ หมู่บ้าน บ่ได้โดนบ่ได้เข้ามาโดนแล้วหมู่บ้านประชาชื่นพี่น้องเอ้ย
เออ แล้วบ่เข้ามา
เนี่ยทุกคน
อันนี้ก็เก็บเงินแล้วมัน
อ่าพี่น้องคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวลังในเด้อเพิ่นเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวลังเนี่ยสำหรับคลิปนี้บ่าวลังขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ่าวอิ๋วสวัสดีครับ
ครับอยู่ดีบ่ล่างเด้อฝาก